นี่คือการใส่ขี้วัวนะครับขี้วัวของผมก็จะเป็นขี้วัวแห้งเนี่ย ซึ่งเอามาจากคอกบ้านๆเรานี่แหละไม่ต้องไปเอาคอกที่เป็น ตามฟาร์มต่างๆการใส่ขี้วัวให้เกิดประโยชน์นะครับคือเราจะต้องใส่แบบนี้ครับ โดยทั่วไปแล้วผมก็จะใส่พร้อมกับใบไม้แต่ว่าวันนี้เนี่ย ช่วงนี้เรายังไม่มีใบไม้แห้งนะครับเราก็เลยต้องใส่แค่ ขี้วัวอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็คือเป็นการพรวนดินไปในตัวครับ หลายคนก็ถามว่าอาจารย์พรวนดินห่างแค่ไหนก็ดูตามรัศมีของต้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยรากมันยังมาไม่ไกลก็อยู่ที่ประมาณคืบกว่าๆถึง2คืบออกมาข้างนอกนะครับประมาณ 40-50 เซนนี่แหละครับ ประมาณนี้เลย การที่เราพรวนดินแบบนี้เนี่ย ทำให้ขี้วัวเนี่ย มันเข้าไปคลุกเคล้ากันกับดินไปในตัว แล้วก็ทำให้ดินมีความโปร่งมากขึ้นนะครับ นี่คือการพรวนแล้วก็จะ เนี่ยครับรอบของต้นก็จะแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่พรวนเนี่ยมันอยู่ข้างบนอย่างเดียวมันก็จะทำให้เกิดความร้อนนะครับ นี่คือการใส่ขี้วัว แต่ถ้ามีใบไม้ก็คือใส่ลงไปผสมลงไปในนี้เลยจบ แต่วันนี้เราไม่มีเราก็เลยต้อง ใช้แต่ขี้วัวนะครับก็คือใส่แบบนี้แล้วก็พรวนแบบนี้แหละ หลังจากที่เราได้ทำการพรวนดินไปแล้วเนี่ยเมื่อวันที่20ตุลาที่ผ่านมาตอนนี้วันที่28ตุลานะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้พวกเราดูซึ่ง หลายๆคนนี่ก็มักจะบอกว่า อาจารย์พรวนดินลงไปแล้วระบบรากมันจะไม่ขาดเหรอ ก็คือปกติมันก็ต้องมีขาดบ้างนะครับพวกรากฝอยแต่ที่แน่ๆเลยก็คือต้นไม่มีปัญหา อย่างที่ผมจะให้พวกเราดูเนี่ยได้เห็นเนี่ยก็คือลักษณะของต้นเนี่ยกลายเป็นว่าจากก่อนนี้นะครับก็คือยอดนะครับไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ แต่หลังจากที่เราพรวนดินไปเพียงแค่8วันนะครับยังไม่ถึงเดือนเลยก็มีการแตกยอดเกิดขึ้นมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่ ยังสงสัย ยังมีข้อข้องใจ ทำไมต้องพรวนดินด้วยต้นทุเรียนมันจะทำให้ระบบรากมันเสียหาย พรวนนะครับ ต้นเล็กๆนะตั้งแต่ปลูกได้1เดือน2เดือน3เดือนคุณสามารถพรวนได้แล้วพรวนตั้งแต่1คืบ2คืบ3คืบขึ้นไป ส่วนต้นใหญ่นะครับ เราจะหยุดพรวนก็ต่อเมื่อระบบรากฝอยเนี่ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ระดับผิวดินที่เราไปเห็นแดงๆเยอะๆเนี่ย อันนั้นเราไม่ต้องพรวนแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยว่า ทำไมเราต้องพรวนดินถ้าไม่พรวนดิน สภาพต้นมันก็จะเติบโตได้ช้าขึ้นนะครับแล้วก็มีอาการใบเหลืองมีอาการ เรียกว่ายอดชะงักไม่ค่อยเดินไม่ต่อเนื่องนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมจะต้อง มาบอกให้พวกเราได้เข้าใจแล้วก็ได้ลงมือทำเหมือนอย่างแปลงนี้ที่ผมได้ทำให้ดู